เป็นกันแดดยี่ห้อแรกที่ใส่โบท็อกซ์ ใส่ whitening บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้ โบท็อกซ์มันจะช่วยหลังจากเราใช้ตัวนี้ปั๊บเราเจอโบท็อกซ์กันแดดอีกทีหนึ่งดึงมันไว้ทั้งวัน และเราทาตัวนี้มี บี สาม แล้วเราใส่ whitening ฉาบเอาไว้ข้างบนอีกทำให้หน้าขาวจริงขาวจัง ตลอดทั้งวัน tester คนจะแย่งกันมากเดี๋ยวจะมาแล้วนะครับประมาณวันจันทร์น่าจะได้แล้ว นะฮะ late สุดก็น่าจะเป็นวันวันอังคาร ไซส์ ไซส์สักครึ่งหนึ่งอะครับผมว่าน่าจะประมาณถ้าผิดไซส์ต้องขออภัยด้วย รูปทำเสร็จแล้วความสูงประมาณนี้ครับสูงแค่นี้ นะฮะเป็นพรีเมียมนะครับเป็นพรีเมียมซึ่ง ยังไม่มีใครจะได้ใช้ นะครับส่วนสำหรับคนที่สั่งของจะให้พิเศษไปบ้างตามสมควร นะครับจะได้เก็บไว้ใช้ ไม่มีข้อกำหนดนะว่าเอ้ยฉันสั่งเท่าไหร่แล้วจะได้กี่อันเช่นอาจจะโยนไปให้สามอันสี่อันห้าอันนะครับก็แล้วแต่อย่าว่ากันนะครับ นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะใส่ลงไปให้ใน ในการตลาดทั้งหมดการตลาดนี้จะเริ่มต้น นะครับใบจดแจ้งกับกระทรวงสาธารณสุขผ่านหมดทุกอย่างเรียบร้อยผ่านหมดแล้ว นะแล้วเป็นกันแดดยี่ห้อแรกที่ใส่โบท็อกซ์ ใส่ whitening บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้ใครๆก็ตามหา whitening บี สาม จากสวิสเหมือนเรานะฮะหลายแบรนด์เลย นะฮะเพราะฉะนั้น เราให้แค่มากที่สุด หมดแล้วหมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะจะได้อีกไหมอาจจะได้แต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนก็คือให้แค่ หนึ่งพัน ชุด